เชิญเลยครับ
สโมสรโรตารี่เพชรตาปี สโมสรโรตารี่บ้านนาสาร พื้นที่ สิบเจ็ด สโมสรโรตารี่ประจวบคีรีขันธ์ สโมสรโรตารี่ปราณบุรี สโมสรโรตารี่หัวหิน พื้นที่ สิบแปด สโมสรโรตารี่สมุทรสาคร โรตารี่บ้านแพ้ว สโมสรโรตารี่สมุทรสาคร โรตารี่ทุ่มกระทุ่มแบน พื้นที่ สิบเก้า ครับ สโมสรโรตารี่ราชบุรี สโมสรโรตารี่แก่นจันทร์ สโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี สโมสรโรตารี่หลักเมืองราช พื้นที่ ยี่สิบ สโมสรโรตารี่โพธาราม พื้นที่ ยี่สิบเอ็ด สโมสรโรตารี่พระประแดง พื้นที่ ยี่สิบสอง สโมสรโรตารี่สำโรง สโมสรโรตารี่กำแพงแสน สโมสรโรตารี่ทวารวดี พื้นที่ ยี่สิบหก สโมสรโรตารี่สนามจันทร์ สโมสรโรตารี่นครชัยศรี สโมสรโรตารี่พุทธมณฑล สโมสรโรตารี่สามพราน เก้า สโมสรโรตารี่สุพรรณบุรี สโมสรโรตารี่สุพรรณิกา พื้นที่ดุสิตครับ สโมสรพระสมุทรเจดีย์ สโมสรกรุงธนบุรี สโมสรบางดีบางเลน ขอบคุณครับ สโม
ครับพร้อมนะฮะหนึ่งสองสาม
ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอขอบคุณ ท่านอดีตนายกสโมสรโรตารี่นครปฐม ท่านมวลมิตรโรตาเรียน โรตารี่แอนทุกทุกท่าน ผู้เกี่ยวข้องในสโมสรเราทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาสโมสรของเราให้ก้าวไกล ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งชาติได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายขนาดนี้ และกำลังใจสำคัญที่สุดที่คอยสนับสนุนผมในทุกเวลาทุกเรื่องราวในทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมายอยู่เคียงข้างเป็นผู้ผลักดันและเสียสละให้ผมได้มีโอกาสมาเป็นประโยชน์เพื่อสังคมได้อย่างเต็มความสามารถนั่นคือ แอนนุจรีคู่ชีวิตของผมและลูกหลานของผมที่ทำให้ผมมีพลังในการขับเคลื่อนงานในระหว่างที่ผมปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกสโมสรโรตารี่นครปฐมจนครบวาระในการปฏิบัติหน้าที่ ผมขอขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณจากใจ ด้วยรักและขอบคุณครับ ผมอยาก ฮัลโหลฮัลโหล ครับ ผมอยากจะมาวินเวลา เรียนท่านผู้นำภาค ท่านอดีตผู้นำภาค ท่านอดีตนายก มวลมิตรต่างสโมสร มวลมิตรโรตาเรียน โรตารี่แอนและแขกผู้มีเกียรติครับ วันนี้ เป็นวันที่ต้องส่งไม้ต่อให้กับนายกรับเลือกท่านรัชนีว่องวิวัฒน์ไวทยะ ท่านเป็น พี่สาว ที่น่ารัก และ สุภาพบุรุษของท่านก็คือท่านผู้ว่าการภาคนอมินีนายแพทย์ชัชวาลว่องวิวัฒน์ไวทยะ ท่านเป็นกำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์ช่วยงานให้ปีบริหารของผมลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทุกภารกิจ ตั้งแต่ผมรับเป็นนายกรับเลือก จนวันนี้จะเป็นนายกผ่านพ้น แอนนุจรีวัฒนานากุลนะครับหรือแอนนุชของผมเนี่ย ได้ช่วยเหลืองานผม ไม่ว่า จะจัดของขวัญจัดเสื้อผ้าเตรียมของให้ผมทุกอย่างเลย ขึ้นเหนือล่องใต้เราไปด้วยกัน เราเหนื่อยด้วยกัน และครอบครัวของผมนะครับธรรมดาเนี่ยทุกวันอาทิตย์ ผมต้องอยู่กับครอบครัวเพื่อทานข้าวกับลูกๆตั้งแต่เป็นนายก ไม่เคยได้ทานข้าวกับลูกๆเลย แต่มันเป็นความภูมิใจนะครับที่เราได้ทำงานให้สังคม เราภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของโรตารี่ภาคสามสามสามศูนย์ที่สามารถผลิตผลงาน แล้วสร้างความสุขให้กับคนรอบตัวขอบคุณครับ
ขึ้นมอบโล่แห่งความภาคภูมิใจให้กับท่านนายกทิติพงษ์และแอนนุจรีวัฒนาอนันตกุลเชิญครับ ครับท่านภาคจักรชัยขึ้นมาแล้วก็กรุณากล่าวแสดงความยินดีกับท่าน นายกอ่ะสองขอสองเหรียญครับขออภัย
ท่านผู้พิพากษาในศาลยุติธรรม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านแขกผู้มีเกียรติในจังหวัดนครปฐมท่านผู้นำภาคสามสามสามศูนย์ท่านผู้นำภาคสามสามห้าศูนย์ มวลมิตรโรตาเรียนครอบครัวโรตารี่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ถ้าผมเป็นเจงคิสข่าน คนนี้คือแม่ทัพเอกในการฝ่าฟันและบุกตะลุยทุกอย่างไม่ว่าจะในชนเผ่าตัวเองชนเผ่านครปฐม หรือ ภาคสามศูนย์ท่านรู้แล้วมีบทมีบทบาททุกอย่าง ในนครปฐมเอง ท่านได้เห็นใช่ไหมครับถ้วยรางวัลใหญ่ ของประเทศสองถ้วย ตกอยู่ที่นี่ นะครับแล้วรางวัลระดับภาคอีกเป็นสิบรางวัล อย่างของนครปฐมเลย ท่านหนึ่งเสียสละอีกหนึ่งตำแหน่งถือเป็นประธานรุ่นร้อยยี่สิบคนแรก และ ในเมื่อตอนท่านลงแล้ว ท่านก็ยังไม่ทิ้งและรับแน่นอน เพื่อทำให้ คนในจังหวัดนครปฐม พี่หมอไปเก็บไปไหน อ๋ออยู่รุ่นร้อยยี่สิบต่อไป ตบมือไปแสดงความยินดีกับพี่ตั้มหน่อยแล้ว
อ้าว music ครับเชิญ
Take it easy. Take it easy.
Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Lighten up while you still can. Don't even try to understand. Just find a place to make your stand. Take it easy.
ขอเสียงตบมือร้อยยี่สิบหน่อย และวันนี้ขอแนะนำท่านประธานรุ่นคนใหม่ที่จะทำหน้าที่ในหนึ่งกรกฎาคมท่านประธานนายกวัชระจากเพชรบาเบ กล่าวแสดงความรู้สึกให้กับท่านประธาน
สวัสดีท่านรุ่นนายกรุ่นหนึ่งสองศูนย์นะครับ มาแสดงความยินดีกับพี่ตั้มที่ประสบความสำเร็จในการนำพาสโมสรนครปฐมได้มาถึงทุกวันนี้ได้อย่างงดงามมากนะครับ ยิ่งได้เห็นผู้เกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานวันนี้เห็นเลยว่านี่คือศักยภาพของนครปฐมจริงๆนะครับที่พี่ตั้มนำพาให้มาถึงวันนี้ได้นะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราทำงานร่วมกันนะครับพี่ตั้มเป็นพี่ใหญ่ใจดีที่เก่งเก่งมากถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกว่าใจถึงพึ่งได้นะครับใจถึงพึ่งได้ มีอะไรกันเหลือบอกพี่ตั้มได้นะครับก็วันนี้เราทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนมารับพี่ตั้มลงจากตำแหน่งแต่ว่ามันแค่ลงจากตำแหน่งแต่ว่าความเป็นเพื่อนความเป็นรุ่นของเราจะเหมือนเดิมนะครับยินดีกับพี่ตั้มด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อน
ความสำเร็จ เราคิดจะทำ แล้วเปลี่ยนที่ใด ไม่ทำ ชีวิตคือการก้าวเดินใหญ่ ชีวิตคือการก้าวไปทำให้ได้ดี ตอกย้ำทำให้ได้ดี สิ่งนี้ ที่เป็นศักดิ์ศรี เท่าไร ไหน ก็ไม่มีโทษ มันนั้นหาก หากไม่คิดจะทำเสียบ้างไม่มีทางทำให้ได้
The Magic of Rotary หนึ่งสองศูนย์เย้ ขอบคุณครับ
ของประเทศไทยนะครับที่มีประวัติศาสตร์ เก่า กล่าวทักทายและเชิญชวนผู้มาท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมครับเรียนเชิญครับ
ปฐมน่าชื่นชมสำเนียงคนงาม ใจวาบวามถึงคนงาม
ขอครับท่านผู้ว่าขอเรียนเชิญกล่าวต้อนรับสมาชิกนะครับเพราะว่าทางโรตารี่เดินทางมาหลายจังหวัดครับ ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าการภาค สามสามศูนย์ โรตารี่สากล ท่านผู้นำภาค ท่านนายกสโมสโมสรโรตารี่ ท่านสมาชิกสโมสรทุกท่าน และแขกผู้แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะคะ วันนี้ในนามของจังหวัดนครปฐมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้ มาร่วมงานสโมสรโรตารี่นครปฐมในโอกาสที่มีการจัดพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็นับว่าเป็นวาระอันสำคัญนะคะที่ได้ ได้เห็นถึงพลังและความเข้มแข็งของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนจากสโมสรโรตารี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาคประชาสังคมที่มีความเข้มแข็งในการที่จะมาร่วมกันพัฒนาจังหวัดนครปฐมของเราให้เกิดความยั่งยืน น้อยนะคะค่ะซึ่ง จังหวัดนครปฐมเองนะคะก็มี แนวนโยบายในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดโดยเน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเช่นกัน ซึ่งก็ตรงกันกับเจตนารมณ์ของโรตารี่ด้วยนะคะ แล้วก็ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกันว่าเรามาช่วยกันในเรื่องของ ปัญหามามามาค้นหาปัญหาที่อยากแก้กับความดีที่อยากทำ ท่านเป้าหมายที่ทางคณะกรรมการชุดใหม่ได้มีความตั้งใจในการจะนำพาสโมสรไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และขอให้พิธีในวันนี้นะคะ มีความสำเร็จลุล่วงอย่างราบรื่น และต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ซึ่งพวกเราก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจและรู้สึกถึงมิตรภาพอันงดงามที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในวันนี้ได้แสดงถึงพลังของความเข้มแข็งในการมีส่วนร่วมที่จะสร้างสรรค์ สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับจังหวัดนครปฐมค่ะใน
ครับ เรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อก่อนเขาเรียกพ่อบ้านใช่ไหมตอนนี้เรียกแม่บ้านนะฮะ ก็แล้วก็ท่าน นายกนะครับท่านผู้ว่าการภาคท่านนายกสโมสรโรตารี่ แล้วก็หมู่มวลสมาชิกทุกท่านนะครับผมก็เป็นโรตาเรียนกิตติมศักดิ์ของ นครปฐม นานมากแล้วตั้งแต่สมัยคุณราชันแต่งจุ้ย จนกระทั่ง นำ เฮียจุ่นของผมเนี่ยนะฮะเฮียจุ่นคุณซอทิพย์เนี่ยเข้าสู่วงการ แล้วก็นำท่านนายกทิติพงศ์วัฒนาอนันต์กุลเนี่ย นะครับ ในปีที่แล้วเราเลี้ยงเราเลี้ยงกันที่ โรงเรียนเทศบาลสี่นะฮะวันนี้เรามาเลี้ยงที่ แห่งนี้ก็โออ่านนะครับแต่คราวแล้วก็จะดูอบอุ่น นะครับแล้วก็มี คนเยอะ นะพอๆกับที่นี่นะครับนะครับ ก่อนอื่นครับผมต้องชื่นชมพี่ตั้มก่อนนะครับเพราะว่าพี่ตั้มกับผมนี่ก็ มีความสนิทชิดเชื้อนะครับกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็ สนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อม การที่เป็นผู้เสียสละเนี่ยผมเชื่อว่า หมู่มวลสมาชิกทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนายกหรือมีตำแหน่งใด ก็มีความ ตั้งใจแล้วก็มีเป้าประสงค์ที่จะดูแล นะครับ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากถ้าเป็นภาษาชาวบ้านหรือผู้ที่ขาดแคลนนะครับไปเติมเต็ม นะครับให้เขาได้มีความสุขผมว่าผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าสโมสรโรตารี่เป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลก นะครับเพราะว่ามีบุคคลดีๆที่มารวมตัวกัน นะครับเพื่อดูแล นะครับประชาชน จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นรองผบตรที่ท่านรู้จักกันก็ใกล้จะเกษียณแล้วครับเหลืออีกปีกว่าๆนะครับด้วยด้วยอายุที่อาจจะดูเยอะแต่หน้าตาอาจจะดูเด็กนะก็ขออภัยด้วย นะครับ เพราะว่าใครเจอผมก็บอกว่าเหลือห้าปีห้าปีถ้าห้าปีเนี่ยก็ควรต้องต่ออายุครับ นะครับก็นอกนั้นครับก็ต้องต้องชื่นชมแล้วก็ยินดีกับนายกหญิงคนแรกในรอบห้าสิบเอ็ดปีใช่ไหมครับ ห้าสิบห้าปีเนี่ยโอ้โหห้าสิบห้าเลยนะ ท่านนายกรัชนีว่องวิวัฒน์ ไวทยะนะครับซึ่ง ผมชื่นชมนะผมเป็นคนที่ ไม่มีกำแพงกั้น ในความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมว่าปัจจุบันในโลกนี้มันกว้างไกลแล้ว จริงๆแล้วถ้าคุณรู้จักกับคำว่ามาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยโอ้โหตั้งยี่สิบสิบปีที่แล้วครับเป็นหญิงแกร่ง นะครับหรืออาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมัน เห็นไหมครับ นำประเทศจนกระทั่งประเทศนั้นได้รับการยอมรับ ผมว่าผู้หญิงไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าผู้ชายหรอกครับ แม้แต่นักเรียนร้อยตำรวจหญิง ซึ่งตอนนี้ไม่ได้รับแล้วเนี่ยผมก็ยังเสียดาย นะครับการจะไปทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมาก โอ้ผมต้องเป็นกำลังใจกับพี่รัชนีนะครับที่ จะต้อง นำสโมสรโรตารี่นครปฐมเนี่ย ให้เป็นสโมสรชั้นนำแล้วก็ได้รับการยอมรับ คงเป็นกำลังกายกำลังใจนะครับความห่วงใย และเอื้ออาทรที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่าหมู่มวลสมาชิกทุกท่าน ต้องกราบขอบคุณครับที่ให้เกียรติผมได้ขึ้นมากล่าวนะครับรถติดจริงๆครับ ผม ออกจากกรุงเทพมหานครใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครับ รถติดมากครับจากปทุมวันเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร แต่ตั้งใจครับตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจทั้งพี่ตั้มและพี่รัชนีนะครับเพื่อให้ เป็น กำลังใจสำคัญอีกกำลังใจหนึ่งเพื่อผ่านไปได้นะครับเพื่อผ่านไปอุปสรรคต้องมีครับการรับหน้าที่ทุกตำแหน่งมีอุปสรรคทั้งสิ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ได้อยู่ที่นายกท่านเดียวครับอยู่ที่ พี่เพื่อนน้องที่อยู่ในสโมสร ไม่ใช่เฉพาะนครปฐมครับทั่วประเทศและทั่วโลกผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
雲中通通一片潮。是。
นายกรัชนีว่องวิวัฒน์ไวยทยะครับ
ขออนุญาตครับผมหนึ่งสองสาม
ท่านตะกิมยังอยู่ครับท่านตะกิมยังอยู่นะโรตารี่นะครับ แล้วก็โอกาสในในการที่ท่านโร
วันเกิดของท่านนายกทิติพงษ์และวัฒนาอนันต์กุล อานายกขานายกที่รัก วันนี้เราขอให้ทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมอวยพรวันเกิดนะคะ ซึ่งตรงวันเลยนะคะ วันนี้ท่านมี